นี่แหละครับเส้นทางสายร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ นี่ก็เข้าสู่สนามบิน ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เส้นทางสายสองศูนย์สี่สี่นะ นี่ครับอำเภอพลพลทองนะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้าไปทางนี้นะฮะ อันนี้ก็เส้นทาง สองศูนย์สี่สี่ เราก็จะมุ่งต่อไปที่อำเภอโพนทอง แล้วก็ต่อไปที่บัวขาว อำเภอบัวขาวแล้วก็ มุกดาหารนะฮะ เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายครับใช้ได้นะฮะรถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทางดีทางเรียบ แต่พอมาถึงตรงถนนสายนี้ก็กลายเป็นถนนสองเลนนะครับ อันนี้ก็ต้องขับระวังนิดนึงเพราะว่าการแซงการอะไรเงี้ยมันเป็นสองเลนนะฮะ อันตรายนิดนึง ก็ถ้าเพื่อนๆนะฮะมาขับรถมานี่เราก็แนะนำเส้นทางนะฮะ เราจะได้เตรียมตัวเวลามาเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นข้อมูลได้นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ